ใช่ไหมครับและส่วนคูณส่วนนะอ่าแยกกันใช่ไหมเรารู้ว่าเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับตัวบน แปด ห้า สี่สิบ อ่าตัวล่างล่ะครับตัวส่วนสิบห้าคูณสองก็เป็นสามสิบใช่ไหมครับทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำทำยังไงครับอ่าหารทั้งเศษและส่วนด้วยอะไรครับน้องๆด้วยสิบใช่ไหมครับด้วยสิบนะกลายเป็นว่าคำตอบออกมาคือ สี่ส่วนสามโอ้โหเก่งมากอันนี้คือเป็นน้องๆที่ฉลาดนะครับอ่าเรามาดูอีกวิธีหนึ่งครับที่หมูจะทำให้น้องๆดูนะครับอ่าสี่ส่วนสามใช่ไหมคำตอบ อ่าเราจะมาทำแบบคนที่ฉลาดกว่านะครับฉลาดกว่าคือเราใช้เทคนิคนะครับที่พี่หมูบอกนะใช้จำนวนนับที่หารได้ทั้งเศษและส่วนนะครับมาทอนค่าให้เล็กลงนะครับพี่หมูมองตัวแปดกับสองนะครับมีจำนวนนับไหนครับคือสองใช่ไหมครับที่สามารถหารทั้งแปดและสองลงตัวนะครับหมูใช้การตัดเลยสอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับห้ากับสิบห้าใช่ไหมครับใช้จำนวนนับก็คือห้าได้เนาะห้า หนึ่ง ห้าและห้า สาม สิบห้าคำตอบเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนคือสี่ส่วนสามเรียบร้อยเห็นไหมครับว่าวิธีไหนเร็วกว่าครับถ้าทำแบบวิธีแรกถามว่าน้องๆเก่งมากนะครับแต่ช้ามาก
สามารถดูคลิปเต็มต่อได้ที่ช่อง TikTok FindUsTutor นะครับ